กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม ก็สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม วันนี้เราก็มาทดสอบบอร์ดไดนะฮะผม บิดนะครับ สี่พันห้า Turbo นะนะรุ่นก็บอก สี่พันห้า Turbo นะครับผม ยี่สิบแปด คู่นะฮะประมาณนั้นนะฮะ ซิงหนึ่งนะฮะ ซิงหนึ่งก็บอก ยี่สิบแปด คู่นะครับผม เราซื้อมาก็ต้องทำการทดสอบก่อนนะครับ ว่ามัน ปั้วปะ ควรขึ้นไหม หรือว่ามันมีอุบัติเหตุหรือว่ามันมีอะไรชำรุดไหมครับนะผมก็จะทำการทดสอบนะครับผม ทดสอบแบบตามภาคทฤษฎีและปฏิบัตินะครับ มิเตอร์นะครับผมเช่นเคยครับผมนะครับ ไฟบวก B บวก E ไม่ใช่ เอส พี เค นะครับเห็นไหมซูมหน่อยหนึ่งครับผมสำหรับท่านผู้ที่นะครับเก่งแล้วนะครับผมก็ขออภัยนะครับผมสำหรับมือใหม่จริงๆซื้อมาก็ลองเลยก็ควรเลยครับผมนะคลิปนะครับมิเตอร์เข้าตรงนี่ครับบวกเราจะทำการฝั่งบวกก่อนฮะฝั่งบวกก่อนฮะหนึ่งด้านนะฮะมันเป็นไดบิดนะทดสอบฝั่งละด้านอ่าครั้งละด้านนะไม่ใช่ทดสอบพร้อมกันฮะทดสอบพร้อมกันก็ได้ฮะนะฮะแต่เราทดสอบทีละฝั่งกันครับลบไปบวกไปบวกไปลบนะไปบวกไปลบตรงนี้ เอส พี เค นี่ E E เอส พี เค คือไฟลำโพงนะครับผมไปที่ลำโพงนะ เอส พี เค ส่วนกาวเราก็คีบกาวนะผมทำการ มัดเกลียวมาแล้วเนี่ย เพื่อ นะเพื่อความสะดวกนะฮะ ในการ ทำงานนะผม ผมต่อมาแล้ว ต่อไม้คีบนะ อันนี้ก็ เป็นกาวจาก ไฟไฟหลักนั่นนะฮะ นะไฟทดทดลองเรานะครับผม หาบอร์ดได้ นะครับ ก็ กาวนะครับมันไม่บวกลบมันไม่มีกาวนะครับผมกาวเข้าเข้ากาวเลยนะครับผม เนี่ย กาวกลางบอร์ดเลยนะ เราเขียนว่ากาว เอส พี เค นะครับ เออ จี เอ็น ดี นะครับกาวผมพูดผิดนะ จี เอ็น ดี นะเนี่ยเราก็ต่อเข้าเลยนะ จี เอ็น ดี เลยนะผม นะเขียนไว้ จี เอ็น ดี นะเราก็ต่อเข้า จี เอ็น ดี นะ จี เอ็น ดี นะ ของนุ่นอินนะ เนี่ย อันนี้อินก็ นี่ผมไม่นะ ผมถอดออกแล้วผมนะทำการ นะ ผมจะหามาใส่ครับ นะกาวเข้ากาวนะครับผม นะ จี เอ็น ดี แล้วครับกาวนะนี่ผมลิงก์ออกมาแล้ว นี่มาข้างนอกแล้ว จี เอ็น ดี นะ ส่วนไฟแล้วก็ไฟบวกไฟลบก็เช่นเคยนะ ไฟบวกเข้าบวกเลยนะ หรือฝั่งนี้ก็ได้ นะ ฝั่งฝั่งนี้ก็ได้นะฝั่งท้ายก็ได้นะครับผมนะมันถึงกันนะครับผม เนี่ย ฝั่งฝั่งนี้เป็นไฟบวกนะ ฝั่งนี้นะกับฝั่งนี้นะเนี่ย ไฟบวกนะเราเข้าฝั่งนี้ก็ได้นะ นะไฟบวกนะ ถึงกันนะไฟลบ ไฟลบก็เข้าฝั่งลบนะนะ ฝั่งลบฝั่งลบนะถึงกันหมดนะนะ ถึงกันนะ สองฝั่งนี้ไฟมันจะถึงกันนะ แต่ถ้าเรา ไม่มั่นใจแล้วก็ เข้าทั้งสองฝั่งก็ได้ไม่เป็นไรฮะ เพื่อความดวก นะของเราเองเลยฮะ ความดวกของเราอะไรเงี้ย อ่าเอาไฟบวกแล้วก็ ครบแล้วนะ นะ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ไปแล้วก็ มาดู มิเตอร์ของเราเช่นเคยนะครับผม โอ้โห มันจะ ยากนิดหนึ่งครับผม ติดวิดีโอมันติดกล้องนะผมถ้าไม่มีกล้องก็ดวกเลยฮะ อ่าอันนี้อื่นแล้วก็ บิดไปย่าน D A นะ ดี ซี นะ นะตรงนี้ นะ ห้าสิบโวลต์นะ ว่าไฟเราไม่ถึงห้าสิบโวลต์หรอกครับผม แรงจ่ายไม่ถึงห้าสิบโวลต์ครับผมประมาณห้าสิบโวลต์นะครับถ้ามันช็อตก็ ปั้วปะไปเลยฮะ นะ นะฮะ มันจะเสียบไฟนะครับผม ควรขึ้นไหม นะฮะดูว่า มันตีกลับมันขึ้นนิดนึงแล้วตีกลับครับผม ถ้า ถ้ามันไม่ช็อตขึ้นมันขึ้นครั้งหนึ่งนะขึ้นแล้วก็ตีกลับนะครับผม หนึ่ง หนึ่ง คนเสียบยังตื่นเต้นเลยครับผมหนึ่งสองสาม ขึ้นไหมครับ ควรไหมไม่ควรนะครับผม ปัวป้าไหม แล้วเราก็ บิดไปย่าน นะ นะ เอ ซี นะสีแดงนะ เช่นเคยนะครับผม ต่อ input นะ แต่ input ที่ นะติ้งติ้งเลยนะ ติ้งติ้ง นะ นะพร้อมจะดังแล้วนะผม เนี่ยติ้งติ้งเนี่ยครับฝั่งบวก พร้อมแล้วนะพร้อมจะดังนะฮะ บอร์ดไม่เสียนะผม input นะแตะที่ input นะ มันก็จะขึ้นนะครับผม ที่ input นะครับผมนะ ก็จะขึ้นติ้งติ้ง นะ ฝั่งบวกโอเคแล้วนะ ย้ายนะ ไปฝั่งลบนะ ฝั่งลบคือคนฝั่งฝั่งโน้นนะ เพราะบิดมันคนละฝั่งนะผม ไม่ได้ใช้ ขั้วลบไม่ได้ใช้กาวร่วมกันนะครับ ใช้ต่างหาก มันก็เขียนไว้ว่าบวกกับลบเลยนะ เอส พี เค บวก เอส พี เค ลบ จะเขียนบอก เอส พี เค บวก เอส พี เค ลบนะเขียนดูครับผม ติ้งติ้งเลย ฮะ นะพร้อมแล้วนะครับผม พร้อมที่จะขยายแล้วนะครับผม ฮะ นะฮะ นะนี่ฝั่งลบนะครับผม นะ ในฝั่งลบนะฮะ พร้อมที่ขยายแล้วผม นะฮะ ก็ทดสอบที่เราฝั่งนะครับผมถ้ามีปัญหาปุ๊บก็ อ่าก็จะ ควรขึ้นนะฮะแล้วก็แก้ไขได้ นะต่อไปแล้วก็ ทำการ ทดสอบ โดยการเสียงนะครับผม ว่า มัน มันออกจริงนะฮะแต่มันจะมีเสียงฮัมไหมครับ มันจะมีเสียง เสียงแตกไหมฮะ แล้วก็เอาสายลำโพงเรานะครับผม ขั้วลำโพงเราที่ นะฮะเข้าบวกนะครับผม นะ ฝั่งบวกเข้าบวก ฝั่งบวกเข้าบวกเลยนะ ฝั่งบวกเข้าบวกเลย แล้วก็ ลำโพงขั้วลำโพงฝั่งลบนะแล้วก็เข้าฝั่งลบเลยนะ ทำเป็นหางปลาเสียบไว้นะครับผม ทำเป็นหางปลาเสียบนะ เราทดสอบทีละ เราใช้มิเตอร์ทดสอบทีละฝั่งนะ เสียบเรียบร้อยแล้ว สัญญาณเสียงนะ แบบหนึ่งครับผมเนี่ยมัน ทำกับกล้องมันก็ติดติดกล้องนะผมมัน นะ ถ้าเราไม่ตัดต่อมันก็ จะยาวนิดนึงครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมนะครับผม ต้องใช้ความเพียรในการชมทดสอบนะฮะ เราต้องการแบบ ให้มันรู้จริงๆว่า มันบี้ไหมนะครับผมมันไม่ไม่ใช่อะไรนะครับผม ตอนที่เราจะทำการทดสอบ มันมันขยายจริงครับผมเราทดสอบแล้ว มันทำการขยายจริงครับผม แต่ต่อไปเราก็ทดสอบว่า มันจะบี้ไหม เสียงที่เราจะนะฮะ แอมที่เราจะขยายนะฮะ มันบี้ไหม ถ้ามันไม่บี้ก็โอเคครับผม ไหนทดสอบดูนะครับผม แป๊บนึงครับผม เสียบปลั๊กแป๊บนึงครับหนึ่งสองสาม แป๊บหนึ่งครับผม ผมเสียบสายสัญญาณไม่ครบครับผม แป๊บหนึ่งครับ นะยังไม่ได้เสียบ นะฮะ สายสัญญาณ อินนะครับผม นะ หนึ่งสัญญาณยังไม่ได้เสียบครับผม แป๊บหนึ่งครับผม ในการทดสอบนะครับมันถ้าเราไม่ได้เตรียมไว้มันยากจริงครับทำทีละนิดทีละนิดครับ นะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ นะเสียบปลั๊กแล้วครับผม หนึ่ง สอง สามตูมไหมครับผม <laughs> หนึ่ง สองสามโคตรเสียบโคตรน่ากลัวนะครับผมปุ๊บนะครับ อ่าเสียบปลั๊กแล้วครับผม เนี่ยโทรศัพท์ผมนะครับมัน มันไม่ดีนะครับผม วอลลุ่มมันเจ๊งนะครับผม นะครับ
เปิดไปมากกว่านี้ก็ติดลิขสิทธิ์ครับผม เสถียรนะครับผม โอ้โหเสถียรจริงๆนะครับผมไม่ใช่พูดเล่นๆนะครับผม ก็เกรงใจคนอื่นเขาเหมือนกันครับ นี่ก็เป็น
นี่ก็เป็นเสียงของ นะบอร์ดไดนะครับผม เนี่ย สี่พันห้า Turbo นะครับผมเขาบอก เขาว่าบิดนะดูดันนะครับผม แต่ต้นทุนมันก็ แพงนะครับผม กล่องอย่างน้อยๆก็ต้องยี่สิบห้า ยี่สิบห้านิ้วครับผม ลึกนะครับผม นะครับก็ฟังอีกนิดนึงครับผม ตัวดูนะครับผม บอร์ดดูนะครับผม รอดูครับ เหม็นขิวไหมครับผม นะครับเสียงไม่วี่นะครับผมเสียงไม่แตกนะครับผม ก็คง ขอจบคลิปในการทดสอบบอร์ดไดนะครับบริดนะครับ สี่พันห้าร้อย เทอร์โบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยว เปิดนานๆก็อาจจะเจอลิขสิทธิ์เพลงครับผม ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ นะ เอฟ ซี กับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่ ติดตามรับชมนะครับ คลิปวิดีโอในช่องสายทานในช่องสายทานซาวด์ channel ด้วยดีกันเสมอมาครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเอาไว้ก่อนนะครับผมในการทดสอบบอร์ดได นะ สี่พันห้าร้อย เทอร์โบเอาไว้ บริดนะครับบอร์ดไดบริด สี่พันห้าร้อย เทอร์โบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอครับผม
สนใจอุปกรณ์ประกอบพาวเวอร์แอมป์ติดต่อ ร้าน จี เอ็ม บ้านหม้อ นะครับ